วัดบอกว่าเอาไปงบเผยแผ่ เนื่องจากทางวัดเนี่ยท่านเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะหน ท่านก็มีการโอนแจ้งว่าโอนเงินเนี่ยไปยังสำนักงานต่างๆที่ท่านรับผิดชอบอยู่นะฮะ
การเดินหน้าเข้าตรวจสอบความเชื่อมโยงเครือข่ายทุจริตเงินอุดหนุนวัดในเขตกรุงเทพมหานคร สอเขารูปแบบการโอนรับเงินไม่ต่างกันนัก ปรากฏข้อมูลว่าการโอนเงินงบอุดหนุนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศจำนวนมาก ถูกโอนเข้าบัญชีที่มีพระระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาสมีอำนาจในการเบิกถอนเงิน แต่ละวัดที่ถูกตรวจสอบในเบื้องต้นล้วนเป็นพระอารามหลวง ซึ่งไม่ใช่วัดที่มีรายได้จากการทำบุญวัดราชสิทธารามราชวรวิหารย่านบางกอกใหญ่พบข้อมูลว่าเงินถูกโอนเข้าอย่างน้อยสองครั้งราว สิบเอ็ด ล้านบาท ครั้งแรก สี่ ล้านบาทจากพศ และอีกครั้ง เจ็ด ล้านบาท แต่เป็นการโอนมาจากวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือ เงินบางส่วนถูกถอนและมอบให้กับตัวกลาง ซึ่งเป็นผู้ติดต่อให้เปิดบัญชีและโอนเงิน ล่าสุดกับวัดพิชยญาติการามวรวิหาร หรือวัดพิชัยญาติย่านคลองสาน การตรวจสอบพบว่าวัดแห่งนี้ได้รับโอนเงินงบอุดหนุนจากพศเป็นงบบูรณปฏิสังขรณ์และงบเผยแผ่ เบื้องต้นตำรวจพบความเคลื่อนไหวการโอนงบสองกองงาน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เงินถูกโอนเข้าบัญชีวัดที่มีผู้มีอำนาจในการเบิกถอนอยู่สามราย คือเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสและไวยาวัจกร จากนั้นได้ถูกกระจายไปยังวัดในภูมิภาคอื่นหลายแห่ง เนื่องจากเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ปฏิบัติหน้าที่ในเขตปกครองคณะสงฆ์ด้วยกันหกภาค แต่เงินจำนวนไม่น้อยถูกกักไว้ที่เรียกกันว่าหัวคิว การลงพื้นที่ของตำรวจปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป เป้าหมายในเฟสสองมีวัดที่ปักหมุดการตรวจสอบมากกว่า สามสิบ วัดกระจายอยู่ทั่วประเทศกับตุ๊กตากลุ่มบุคคลเป้าหมายใหม่ นอกเหนือไปจาก สิบ รายชื่อ ที่ส่งสำนวนให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ดำเนินการไปแล้ว ทีมข่าวจริง Springnews รายงาน